อ้าวสวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน ที เอส Big Bike นะครับ และ
และผมครับนกไซเลนเซอร์
นกไซเลนเซอร์ ไอชาติหมา อ่ะ แม่งทำชาวบ้านชาวช่องเขาปั่นป่วนมาแล้วมืออะ
โอ้แต่
เข้าฉายาไอ้นกเอ้ย
วัน
อย่าออกมาเลย
อืม
ทำไมครับ ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนเอา โอ้ไอ้ห่า
โอ้
อ่ะ
ขนาดนี่ขนาดวันนี้ไปไปทิสโก้เนี่ยเฮีย
อ่ะ
เมื่อ มีแบบแฟนคลับมาเลยนะพี่นก ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ยพี่นก โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะ โอ้มึงเนี่ย
ไม่เป็นไร
อ่ะ เอ้า แม่ ออกลูกเลียออกกล้อง ไอเตอร์
ไอเตอร์
ร้ายกาจใหญ่แล้วนะ
อืม
รีวิวรถเข้าใหม่สามคันรีวิวแบบ
ครับ
flash sale เว้ย
อืม
นะ กินเหล้าเยอะเจ็บคอหมดแล้วเนี่ยนะ Z เก้าร้อย ปีสิบเก้า นะ สีสวยงามแบบนี้
ครับ
นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่ง นะชิวหน้า มือเบรกมือคลัตช์กระจกปลายแฮนด์เบาะแต่ง Redline slip-on สามนิ้วปลาย เอส ซี ท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ นะยางคอนติเนตันนะ
อ่ะ เนี่ยเป็นไงสวยๆ
นะโซ่สเตอร์ได้ นะภาษีหกหก นะกระลงกระล้มมีถังเงาเงาช่ำๆนะมีตำหนิอย่างนี้หน่อย
นี่นี่นี่ คนซ้อนถูไถเวลา
คนซ้อน กระเป๋ากระเป๋า
ชอบไถ
กระเป๋าผมถามเขาแล้วเอาฟังเสียงเลย
อ๋อกระเป๋า อืม
แม่ เร็ว เฮ้ยทำไมมันนิ่มจังวะ
โอ้โหไม่เครื่องมันง่ายไง เป็นไงโอ้
พอ สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
อ่ะคันต่อมา
ครับผม
Z แปดร้อย เอ บี เอส โฉมปีสิบห้านะแต่คศสิบสี่
คศสิบสี่โฉมปีสิบห้า
เออแต่รถมันโฉมปีสิบห้าอยู่แล้วสีเนี้ย
อ่า
นะสิบสี่มีอะไร
ใช่
สิบสี่มีดำมีส้ม
ใช่
ใช่ไหมนี่เขียวดำเนี่ยมันเป็นโฉมปีสิบห้าอยู่แล้ว
อ่า
อุปกรณ์ตกแต่งมีอะไรกระจกปลายแฮนด์
ครับ
ท่อ ทรง เอ อาร์
อืม
นะ slip-on ยางได้ท้ายสั้น
ท้ายสั้น
อ่าไฟเลี้ยวแต่งพร้อมไฟเลี้ยวในตัว
ครับ
อ่าสีเดิมโรงงาน นะ
โอ้สเตอร์แต่งด้วยนะ
อ่า
โอ้เป็นไง
โซ่สเตอร์นะได้อยู่
ครับ
นะกันล้มเครื่องมีนะครับไม้
อืม
ไม้หมื่นกว่า นะ โอ้ไม้หมื่นสี่
โอ้โห
นี่สตาร์ทเดียวโอ้โหเสียงมันสุดเว้ยเฮ้ย
โอ้โหเสียงมัน
พอ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทและคันสุดท้าย
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
นะคันสุดท้าย ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ แอล อี ดี ปี สองพันสิบเจ็ด สีแดง
อื้อหือ
นะอุปกรณ์ตกแต่งมีอะไรชิวหน้าแต่ง นะมือเบรกมือคลัตช์ นะฮะ โอ้โหสี
อืม
สันสวยงามนะ
เงาจริง
ครอบเครื่องคาร์บอน
ครับ
slip-on ปลาย เอ อาร์
อ่านี่
นะปลายทรง เอ อาร์ นะไฟท้ายแต่งมาแต่ง
ครับ
โซสเตอร์ได้ไหมได้อยู่
ได้อยู่
นะฝั่งนี้ก็ครอบเครื่อง
กับเครื่อง
ก็ริ้วรอยแทบจะไม่มีอ่ะ
อ่า
นะ
กัน
ครอบถังคาร์บอน
ครับ
ไม้เท่าไหร่
ปึ๊บ
ไม้สองหมื่นสอง เฮ้ย
โอ้โห เสียงเล้าเหมือนกัน โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเบิ้ลเป็นสามช่าเลย
เฮ้ยเขากำลังดังเขากำลังดัง
อ่ะ
ไอ้เบิ้ลสามจะเอ้ยมึงมาทำ
สามจ้า
ส่งซิกดิส่งซิกดิ
ส่งซิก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 
ส่งซิกสิบล้อเบิ้ลอ่ะ อ่ะสี่สี่จังหวะที่สี่จังหวะที่สี่ โอ้ยเดี๋ยวพังพัง แหมมันใหญ่เลยสามสี่จังหวะอ่ะเท่าไหร่
อ่ะ
แสนเจ็ดเก้า
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ราคาเดิมไอ้คันเก่าก็ไปแล้ว
อ่ะคันเก่าไปแล้ว
นะ สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง
วันนี้คลิปเราไม่ถึงห้านาที
ครับผม
นะแจ้งเกิดคลิปนี้เหรอวะ
อาแจ้งเกิดทริปนี้ไปเลย
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้เราด้วย
ครับใช่
นะสวัสดีครับ